หลายท่านนะครับที่ใช้ถนนสัญจรไปมาไปมาระหว่างอำเภอแม่อายกับอำเภอแม่จันนะครับ ก็จะคุ้นหูคุ้นตากับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าพุทธอุทยาน พระเจ้า5พระองค์นะครับ ผมก็ขับรถผ่านไปผ่านมาเป็นประจำครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่เพิ่งได้มา จอดแวะดูแบบเต็มๆนะครับ ก็จะพาท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ดูพุทธอุทยาน5พระองค์ครับผม ตรงนี้นะครับ ใน Google Map นะครับ บอกชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทรงนั่งอยู่ เข้าไปกราบไหม สภาพอากาศตอนนี้นะครับ หมอกควันเริ่มเยอะแล้วนะครับ สภาพอากาศก็ไม่ค่อยสวยเหมือนตอนหน้าฝนครับ ภาพก็ ออกมาไม่ค่อยสวยครับผม ไป
ตอนหน้าฝนสวยกว่า
ตอนหน้าฝนจะสวยกว่าเนาะ พระเจ้า5พระองค์ ไหนอยู่ตรงโน้นเนาะ พุทธอุทยานเนาะ ตรงนี้เรียกว่าราชานุสาวรีย์ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ องค์ใหญ่ขนาดเลยนะ บริเวณตังลุ่มนี่มีม้ามีจ้างนะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช งามเนาะ คนปั้นก็เก่งขนาด เฮาขับรถผ่านไปผ่านมาหลายทีหลายครั้งหลายหนละ บ่เคยจอดแวะดูเลยครับ วันนี้ก็เลย มาจอดรถแวะดูให้มันหูเรื่องไปเลยว่ามันคือหยังหว่า ไปลัดมาทางนี้หน่อย ไปดู พุทธอุทยาน5พระองค์หน่อย ก็หันมี3พระองค์อะนะ มาได้อย่างไร5พระองค์ แปลกดีเนาะ
น่าก็เหมือนหูปน่าก็
มาห่อดอยอะครับพ่อแม่พี่น้อง
มาวิว
มาห่อวิวอะค่ะ
วิวสวย วิวสาร
เนาะศาลาเพิ่นแปลงอย่างหาไปถามเพิ่นนะ <laughs> เฮาอะศาลาเหรอ ว่างการว่างงานนี่ หั่น มีพระพุทธเจ้าหั่นนี่ พึงเรียกสติกลับมาอยู่ที่ใจใช้ปัญญาในการหล่อเลี้ยงชีวิต ที่นี่มีห้องน้ำสะอาดมากเลยเพิ่นว่า เทหันแผวเงาเนาะ สะอาดมากเลยวะ
แล้วเหรอ ที่
ฮะ
ห้องน้ำมันน่ะ
ปุ้นเนาะ
เราเปิดมาหน่อย
ที่ปุ้นครับ ห้องน้ำ
สะอาดขนาด ห้าพระองค์
ผมอ่านป้ายแล้วเปิ้นบอกว่าพุทธอุทยาน พระเจ้า5พระองค์ แต่ใน Google Map ใจ๊จื้อสถานที่นี้ว่าราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช จริงมันมีตางขึ้นอยู่ตางหั้น
มีอยู่
เฮานี่เล่นลัดเลยนะพ่อแม่พี่น้อง คือมันคุ้นหูคุ้นต๋ามาเมินแล้วครับ คนตี้ใจ๊เส้นทางนี้เป๋นประจ๋ำอะ อำเภอแม่อายถึงอำเภอแม่จันอะ เส้นทางสายหลักนั่นแหละครับเนี่ย
นั่นละ
มาถึงตี้นี่ก็คุ้นหูคุ้นต๋าเป๋นอย่างดีแหละ ผมก็เห็นเป๋นประจ๋ำละครับ ไปเจียงฮายนะ แต่ก็บ่ฮู้แล้วอะว่ามันคืออะหยังนะ เปิ้นฮ้องว่าอะหยัง เพิ่งมาฮู้วันนี้แหละว่าเปิ้นฮ้องว่าพุทธอุทยานพระเจ้าห้าพระองค์ วันนี้ก็เลยปามาดูใกล้ๆ นะครับ วันนี้บ่ขับรถผ่าน วันนี้เฮาบ่ขับรถผ่าน วันนี้เราสิพามาเบิ่งใกล้ๆ นะครับ ห้าพระองค์ตรงไหนก็เห็นมีสามเนี่ย แล้วก็
จื้อมันกะ
พระเจ้าตากสินเนี่ยองค์นะกะ ได้ข่าวว่าตรงนี้มี สาวน้อยว่าหยังก่อตะกี้ น้ำพุร้อนนี่กะ
เจ้า
เออเนาะ บริเวณนี้มีน้ำพุร้อนตวยวะครับ สาวน้อยมันเป๋นคนแม่อายนะ มันรู้ดี ตรงนี้มีอะไรอะ ดูดิ
เข้าไปดูแล้ว ค่ะ
นี่ รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ครับ พาท่านผู้แซมเข้ามาดูครับผม
วิวสาร
รับชมแล้วอย่าลืมร่วมแซมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ
วิวสาร
นี่
ความคิดเปรียบเหมือน
มันคืออี้หยังนะครับ
ที่ให้พลังในการสร้างสรรค์ว่ะ
สิพามาเบิ่งด้านใน
โอ้ เป็นพีระมิด โคตรเท่เลย
นี่เจ้าแม่กวนอิมนะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ เย็นๆ
นี่เขียนว่าความสำเร็จนะครับ ปรัชญาชีวิต
เปรียบเสมือนอย่างนี้ ธรรมจักรที่มีแปด
โอ้ เปิ้นมี
ของการเกิดพระพุทธศาสนา
เปิ้นฮ้องว่าหยัง เปิ้นฮ้องว่าหยัง คติเตือนใจหรือว่าหยังประมาณเนี้ยเนาะ ข้างบนเป๋นท้องฟ้านะพ่อแม่พี่น้อง
แต่อีสาวน้อยขอถ่ายไว้ก่อนงามค่ะ
อ้าว สาวน้อยถ่ายเลยครับ เนี่ยครับ ใผตี้สัญจรไปมา
โอ้ย
แม่อาย แม่จัน แม่อาย แม่จันเนี่ย คุ้นหูคุ้นต๋าสถานที่อย่างนี้เป๋นอย่างดีอะครับ เพิ่งมารู้ว่าเปิ้นชื่อว่าพุทธอุทยานนะครับเนี่ย เฮ้อ องค์ใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง องค์ใหญ่ครับ ดูในกล้องมันเหมือนบ่ใหญ่นะ แต่ใหญ่ใหญ่ เพราะว่ากล้องมันเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ มันบีบภาพให้เข้ากรอบ ถ้าใช้เลนส์ธรรมดานี่ไม่เข้ากรอบเลย บอกเลยว่าองค์ใหญ่นะครับ เนี่ย เปิ้นมีคนดูแลด้วยหั้นก่อ มาผ่อตังหน้านี่เหรอ มาผ่อตังหน้าเหรอ ได้ยินก่อเนี่ยฮะ อู้ก้อยเข้าก้อยเข้า บ่ได้ยินแล้วเนาะ โอ้ ซ้ายมือสุดเป็นเจ้าแม่กวนอิม ตรงกลางนี่พระอะไรอะ พระพุทธเจ้าเนาะ นี่ก็พระพุทธเจ้าเนาะ บ่ฮู้จักจื้อนะ เอาปะ ดูตังในพระองค์ตรงกลางเนี่ยมีหยัง ใผขี่รถผ่านไปผ่านมาแวะถ่ายรูปได้เด้อ ฮะ
ห้าพระองค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้ายังไง ห้ายังไง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เนี่ยนะ
แม่นแหละ ว่าเลย
มีด้านบนหนึ่งเนาะ สอง
เอาปะ ปะ
สาม
ถอดเกือก ถอดเกือก
แม่นเนาะ
เข้าไปดูตังในหน่อยเหรอ ขาวจั๊วะเลยครับ กระเบื้อง
โอ้ ผมกล้าเหยียบ ขาวจั๊วะเลย
กระเบื้องชนิดนี้นะ บอกเลยดอกสว่านเจาะบ่เข้านะ อู้กำเดียวนะ ผมก็เป๋นช่างอยู่เนาะ เออ
โอ้ สวย
งามเนาะ
หรือว่าถ้าจะตรงเนี้ยก็ห้าพระองค์อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย
นะครับ มา พาปามาดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวอีสาวน้อยบอกว่ามีอะหยังก็ลืมละ โป่งน้ำฮ้อน น้ำพุร้อน น้ำพุร้อนนะครับ ร่มเย็นได้เนาะ
โอ้
มีอันม้านั่งหื้อนั่งตวยหาได้
โอ้ ไผ่ทอง ไผ่ทอง
อะไรสาวน้อย
ไผ่ทองค่ะ
ท่านผู้แซม
ดูไผ่ทอง
ดูนะครับ ท่านผู้แซม
มีต้นไผ่ทองด้วย
มีต้นไผ่ทองด้วยนะครับ
สีทอง
สาวน้อยบอกว่าต้นไผ่ทอง นี่วะ
เหรอ ชื่อมันอะ
จริงไหม
จ้ะ เซลฟี่แป๊บนึง
มีปลั๊กด้วยนะครับ ใครแบตหมดก็สามารถชาร์จได้
ไม่ต้องกลัว
พามาดูบรรยากาศร่มเย็นร่มเย็นแต่มันนี่นะ โอ้ นี่เปิ้นมีจื้อนี่เนาะ ปี้อ้าย เปิ้นฮ้องว่าพระเทพมังคลาจารย์ โอ้ บ่ใจ้ บ่ใจ้จื้อพระ หมายถึงจื้อผู้สร้าง
ผู้สร้าง
จื้อผู้สร้างครับ ขอสุมาอภัยท่านผู้แซมด้วย ผมนึกว่าจื้อพระที่อยู่ด้านบนเรานี้ แต่ว่าบ่ใจ้ นะครับ อันเรื่องพระเรื่องเจ้านี่ผมบ่ค่อยถนัด อู้บ่ค่อยถูก ภาษาวัดภาษาวานี่
ถ่าย ถ่ายวิวสัน
ฮ้องว่าหันพระห่มเหลืองก็ฮ้องว่าตุ๊เจ้าอย่างเดียวนะครับ เอาปะ มีนี่โมง
วิวสัน วิวสวย
นะครับ
ย่อมาจากสวย
นะฮะ เนาะ ขาเนาะ หารถเนาะ ไปตางปุ้นไปอำเภอแม่อาย มาตางนี้ไปอำเภอแม่จัน เส้นทางหลัก คนตี้เปิ้นขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็คุ้นหูคุ้นต๋าสถานที่แห่งนี้เป๋นอย่างดี เฮาก็คุ้นหูเหมือนกั๋น แต่เฮาบ่ฮู้จักจื้อ เพิ่งมารู้วันนี้แหละว่า เปิ้นฮ้องว่าพุทธอุทยานห้าพระองค์ ผ่านไปผ่านมา เพิ่งมาเห็นใก้ๆ ก็วันนี้แล้วเนาะ
ถ่ายเณรน้อย
อุ้ย อิคคิวซัง อิคคิวซัง ถืออะไรอ่ะ
ถือกระเป๋า
ถ้าไปแอ่วตางบนเนี่ย
อ๋อ มีสลากด้วย
มันมีคนดูแลด้วยเนี่ย เออ
วิวสันย่อมาจากคำว่าวิวสวยเด้อ
เออ โอ้ เปิ้นมีสปริงเกอร์ด้วยหั้น
สปริงเกอร์
หญ้ามันใค่ต๋ายไปแล้วเนาะ
เปิ้นหญ้ามันเขียว
อากาศมันฮ้อนเนาะ <laughs> อากาศมันฮ้อน หญ้ามันใค่ต๋าย มันมีสปริงเกอร์ด้วยนะ โอ้ เนี่ย เนาะ แต่นะโลหะเปิ้นจื้อว่าพุทธอุทยานพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับเนี่ย ห้าพระองค์อย่างใดวะ ก็ยังงงอยู่ดี ก็หันมีสามเนี่ย อันนี้ออกไปตางจีนๆ หน่อยเนาะ เออ พระพุทธรูปเหมือนกั๋นนะเนาะ
แต่ว่ามีด้านในก่ะ เปิดไม่เข้าก่ะ
นะครับนี่ องค์ปุ้นออกไปตางล้านนา ไปตางไทยใหญ่พวก
นั่นละ
องค์นี้ออกมาตางจีนหน่อย บริเวณนั้นมีคลองเลยนะ
อันนี้มีระฆัง
จี้บ่ถูกฮะ
นี่ระฆัง
นี่ระฆังถูกก่อ เออ นี่
ถูกแล้ว
นี่เนาะ หันอยู่ก้าเนี่ย เปิ้นบอกกั๋นเหรอ พุทธอุทยานพระเจ้าห้าพระองค์เหรอ หันเนาะครับท่านผู้แซม เนี่ย พุทธอุทยานพระเจ้าห้าพระองค์ เป๋นระฆังเนาะ ตางนี้มีหยังวะ ระฆังปุ้งปุ้ง ปะ บ่เข้าไปละ ไปละครับพ่อแม่พี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาลองไปอยู่ตังหน้าถนน ถ่ายขึ้นมาหื้อท่านผู้แซมได้เห็นกั๋นเนาะ ว่างดงามเปียงใด สามอันนี้คือคันไดนะครับ คือบันไดขึ้นมาเด้อ เฮาเล่นเตียวเลาะตังข้างมานะครับ เพราะว่าเวลาผมไปเที่ยวที่ไหน ผมก็จะเท่เป็นประจำครับผม เปิ้นหื้อขึ้นตังนึ่ง เฮาขึ้นตังนึ่งครับ เนี่ยครับ ปกติผมจะขับรถผ่านไปเลย พิ้วนะครับ บ่เคยสนใจเลย ขับรถผ่านไปเลย พิ้ว วันนี้อะแวะดูสักหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องนะ เนี่ย ถ่ายขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ งามว่ะสาวน้อย งามว่ะ
สวยมาก
เออ
เย็น
<laughs> ร้อนก่ะ ไปเย็นได้อย่างใด ดูสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้อง หมอกเริ่มลงแล้ว ย้อนแสง เอ้า ถ่ายตะวัน ถ่ายตะวันหื้อดู ย้อนแสง ย้อนแสง กล้องนี่แสงแฟลชมันเข้านักนะ นะครับเนี่ย เอาละ คงบ่มีหยังละมั้ง เฮาก็เข้ามาดูกั๋นหมดแล้วเนี่ย เอาละ ตรงนี้น่าจะบ่มีหยังละ มันมีป้ายอยู่ปู๊น ก่อนตี้เฮาจะมาเถิงนี่บอกว่าน้ำพุร้อนมัลลิกาเนาะ
นั่นละ
เดี๋ยวเฮาลองเข้าไปดูว่าครับมันคืออะหยังเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ไปครับ เอาปะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อตี้อันนั่นดีกว่าเนาะ น้ำพุร้อน
เข้าใกล้ๆ กั๋นเลย
มัลลิกาเข้าตางนี้บ่ได้อะ
เจ้า อันนั้นตี้หก
มาที่นี่นะครับ พอดีลุงคนตี้เปิ้นดูแลสวนตะกี้บอกว่า ที่นี่มีบริการน้ำดื่มด้วย ฟรีตวยอีกอะ ฟรีหรือว่าขาย
ฟรี เปิดเอาได้เลย
เนี่ยครับ
นี่ กาแฟอะไรก็มี
โอ้
ก็กินได้เลย
คนตี้มาแอ่วตี้นี่เปิ้นมีนี่แจกตวยแน่ บ่ธรรมดานะครับนี่
ปั้นมาแอ่วนะกะ เอาน้ำ
เอากาแฟมาสักป๋องสิ
เอาสีอะไรคะ
สีเขียวก็ได้เด้อ
สีเขียวเข้มข้นเด้อ มาเอาสีแดงกะ
บ่เอา บ่เอา โอ้
ฉลาดเนาะ
เออ บ่เอา คนตี้เปิ้นมาแอ่วตี้นี่คือเปิ้น เนี่ยครับ
สปอนเซอร์ปะ
สามารถเข้ามาหยิบเอาได้เลยฟรีนะครับ
หยิบกิ๋นน้ำฟรี
คือเปิ้นบริการตวยอะ โอ้ เข้าท่าเอาแม่พี่น้อง
พักกิ๋นได้ค่ะ
ศาลาตรงนี้เองบ่ดายหน่อยเนาะ
จ้ะ มานี่สบายมาก ได้กิ๋นน้ำเลย
ของฟรีนี่ลำ หยิบมอกพอกิน หยิบแค่พอกิน บ่ใจ้หันเปิ้นแจกฟรีเอาตะกร้ามาใส่เสี้ยงหนึ่งตู้ บ่ใจ้นะ หยิบแค่พอกิน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่น้ำพุร้อนมัลลิกาครับ ซึ่งอยู่ถัดจากพุทธอุทยานพระเจ้าห้าพระองค์ อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ เป็นเขยแม่อายมาเกือบ 10 ปี แต่ยังไม่รู้ว่าน้ำพุร้อนมัลลิกาไปทางไหนครับ วันนี้ให้สาวน้อยเป็นไกด์นำเที่ยวครับ ที่นี่มีห้องน้ำสะอาดมากนะครับ
สะอาดจริงๆ
ถ้าไม่เชื่อนะ พี่เปิ้นบอกว่ามาดูกับตาเลยนะครับ ห้องน้ำสะอาดมาก ป๊าด
โอ้ หันเป็นวิวเขา
ขาวจ๊ะเลย <laughs> ดูพื้น ดูพื้น โอ้ ปกตินี่เปิ้นทำความสะอาดตลอดนะครับเนาะ เอาดูด้านในนะ ขาวจ๊ะ
เจื้อนะ
<laughs> สะอาดมากนะครับ มากถึงมาก เดี๋ยวเฮาจะไปต่อปุ้นอยู่ตี้น้ำพุร้อนมัลลิกา ก็ยังบ่เกยหันกำเตื้อแต๊เนาะครับเนาะ เข้าตางนี้บ่ได้เนี่ย แม่นก่อ
เข้าเนี่ยเนาะ
เข้าเนี่ย เข้าไปเนี่ยเนาะ
อ๋อ ซอยไตนะจ๊ะ
ครับ
ตังลุ่มนี่นะ
ไป ไปดูเป๋นจะไดเนาะ
ไปนะตินเนอร์
ครับผม
ไป โปรโมทหรือยังว่ามาตี้เนี่ยกิ๋นน้ำจ้อย
ตี้นี่เปิ้นมีบริการน้ำฟรี
ห้องน้ำสะอาด
สปอนเซอร์ฟรี คือลุงเปิ้นบอกเฮาตะกี้เนาะ เจ้า ห้องน้ำสะอาด วาววับเลยนะ แบบว่าแสงกระทบกับกระเบื้องเนี่ย คือสะท้อนใส่ต๋าดังมับเอาเนาะ
เจ้า
เข้าท่าดีเนาะครับเนาะ ม่วนดีเฮ้ย เป๋นใยเฮาเถิงบ่เกยมากำเตื้อเนาะ ขี่รถผ่านไปมาไปมา เอานะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เข้าตางใดหั้นเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ นี่บ่ได้เนาะ อ๋อ ตี้โครงเหล็ก เข้าตี้โครงเหล็กนี่บ่ได้แม่พี่น้อง นะครับ ใน Google Map บอกว่า ราชาอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ราชานะครับ พิมพ์ไปแล้ว ลัดไปเลยเอาปะ <laughs>